เด็กปวสนี่คือเขาเคยเรียนแล้วเขาก็จะรู้ว่าต้องทำยังไงบ้างส่งงานยังไงบ้างแต่ปวชหนึ่งเนี่ยบางทีเขาอาจจะยังแนบไฟล์ไม่เป็นส่งงานไม่ถึงครูบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ความเข้าใจระบบในการส่งงานเนี่ยค่ะ เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ
อืม
บางทีบอกว่าส่งแล้วก็คือแนบไฟล์มาแล้วแต่ไม่ได้กดส่งก็มีมันก็จะขึ้นโชว์ให้เราว่า อ๋อเด็กคนนี้เข้ามาแล้วแต่ว่าไฟล์ยังแนบมาไม่ถึงเราอะค่ะ
อ๋อระบบโชว์อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อืม สอนมามาถึงขนาดนี้แล้วยังรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์มันสะดวกกว่าไหมหรือว่าเราอยากจะสอน ในห้องเรียนมากกว่า
เอ่ออยากสอนในห้องเรียนมากกว่าค่ะ เพราะว่าครูจะได้ทราบถึงพฤติกรรมเวลาที่นักเรียนอยู่ในห้องเรียนแล้วก็การใช้งานของ ในการที่ใช้งานเครื่องมือต่างๆเนี่ยเราจะได้ดูแลเด็กได้ทั่วถึงมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่เท่าที่สอบถามนักเรียนนะคะนักเรียนก็จะบอกว่าอยากมาโรงเรียนแล้วตอนนี้อยากมาเรียนแล้วไม่อยากอยู่บ้านแล้วเบื่อ ค่ะ
อืม